สิร์ต ข้างในมีแฟนมีตหรือเปล่าเนี่ย จังหวะนี้แบงค์ต้องอะไรอะ คลานนะห้ามเดิน อย่าขยับเยอะสิฮะ มินิคอนเสิร์ตจบแล้วฮะ แฟนมีตก็จบแล้ว ออกมาแล้วฮะ เออเขาเดินผ่านพวกเราก็จะไปแล้วนะฮะ คิดถึงเราหรอมาไลฟ์ป่ะ <laughs> ใครคิดถึงใครฮะ แบงค์อย่าเพิ่งเดินผ่านนะ โอ้ อีกนาน นั่งทาครีมอีก ได้ยินเสียงปิดประตู แต่ไม่ได้ยินเสียงมินิคอนเสิร์ตหรอ นั่นคือแฟนมีตเล็กๆเลยนะ คุณพลอยกับคุณกุหลาบนะครับผม สรุปแบงค์นอนในห้องน้ำ <laughs> อย่าแกล้งพี่เขาสิ Te amo โอเค Te amo Hola te amo มาฮาวกิตา คุณแนวคุณกุหลาบนะครับผม นอนดึกจังเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนอนแล้ว อีกสักแป๊บรอ พี่แบงค์เดินผ่านเนี่ย มันไม่เดินผ่านสักทีอ่ะ พี่แบงค์กาดสายฟ้าพายุ อยากฟังเสียงหัวเราะพี่แบงค์ค่ะ เนี่ยให้พี่แบงค์ อัดเสียงหัวเราะลงไอจีแบบไม่เห็นหน้านะ เป็นแบบมันภาพดำๆนะหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย รักน้องกาดที่สุดครับสามขวบของแม่ <laughs> ไม่มีแต่คนรุมแอดมินแบงค์ทีอะฮะ ผมมีอ้อมขอบคุณกุหลาบนะผม อะไรอะ หนูชื่อไม้นะคะ เอาหนูเขียนว่าเมย์ ทักทายจากโบลิเวีย Hi โบลิเวีย fans เสียงของเราพี่แบงค์อร่อยสุด เต้าแก้มอยากหยิกแก้ม <laughs> ขอบคุณกุหลาบนะครับ คุณมุกกับคุณน้องๆหรอ น้องๆ ขอบคุณกุหลาบด้วยนะฮะ หนูเริ่มซ้อมงานมีด อ้าวหายไปเลย อยากหยิกแก้มพี่กาด พี่พลบอกว่าความลับพี่แบงค์ชอบเปิดเพลงเวลาอาบน้ำ มันไม่ใช่ความลับนะสำหรับผมมาตอนเนี้ย มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเข้าไปแล้วไม่เปิดเพลงก็ ไม่ใช่ แสดงว่าตัวปลอม เพราะทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นก็คือแบบ มินิคอนเสิร์ต งานมีเจนวายเจอกันนะครับอ๋อมีใครได้บัตรแล้วมั้งเนี่ยไหนชูมือหน่อยสิ อ่า เดินผ่านแล้วครับทุกคน มาแล้วฮะ พี่แบงค์เดินผ่านพวกเราก็จบได้แล้วนะฮะทุกคน เออ เกินไปไหมอ่ะไม่หันมาเลยอ่ะ เกินไปหรือเปล่าอ่ะ เกินไปไหม แล้วหลบด้วย
จะมาถ่ายผมทำไม
ไม่ได้ถ่าย แค่หลบตัวให้ นี่นะฮะเขาเดินผ่านแล้วทุกคน ฝันดีนะฮะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าฮะ เจอกันใหม่พุธหน้านะ พี่แบงค์เดินผ่านแล้วนะทุกคนตามสัญญา จบนะ ก็บอกให้พี่แบงค์ผ่านกล้องไงก็เนี่ยผ่านแล้วเห็นแล้วนะทุกคน <laughs> บ๊ายบายครับ good night พักผ่อนนะฮะอ่ะให้เห็นนิดนึง บ๊ายบาย